ซุปมะเขือใส่ปลาทูแล้ววันเนี้ย ได้กินซุปมะเขือใส่ปลาทูและวันเนี้ย นะคะ ดกอยู่นั่นอะ พวงชมพูนะคะ พวงชมพูต้นนี้มาจากพี่สุทินนะคะ พวงชมพูของพี่สุทินออกดอกแล้วนะคะ สวยงามมาก กราบขอบพระคุณพี่สุทินค่ะ อันนี้ก็แม่ FC ส่งมาให้นะคะ บอนสีนะคะ คุณแม่ FC ส่งมาให้ปลูกนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ
ไปลงหัวเป็นไฟต่ำ
เออ เริ่มเครียดแล้วเว้ย เริ่มเครียดแล้วเว้ย เริ่มบ่นแล้วเว้ย บ่นใหญ่เลยบ่นใหญ่เลย เออ เดี๋ยวจะพาแม่พลอยไปทำหมันนะลูก เดี๋ยวพาแม่พลอยไปทำหมัน แม่พลอยจะได้ไม่ลำบากตั้งท้องอีกนะลูกนะ พี่ไผ่ทองนิ่งเลยนะเราอะ่ะ เออ ไม่บ่นลูกไม่บ่นไม่บ่น แม่ไปธุระวันนี้แป้งร่ำไม่ได้ออกเที่ยวนะลูก เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยเที่ยวเนาะ นะลูกเนาะ พรุ่งนี้แป้งร่ำค่อยเที่ยวนะลูกนะ วันนี้แม่ไปธุระ พาแม่พลอยไปทำหมันก่อน พรุ่งนี้แป้งร่ำค่อยเที่ยวนะลูก วันนี้รอก่อนเนาะ โอ้ย ฝนไม่ตก2-3 วันใบลวกหมดเลย ทองนาค ตามแม่มาทำไมลูก ทองนาคเอ้ย เจ้านี่ช่างงดงามสะอาดตาดีจริงๆนะลูก เป็นแมว ผู้ชายที่หล่อมากเลย ลูกรักมานี่แล้ว มานี่แล้ว สุดหล่อของแม่ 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 เดี๋ยวรอให้ดาวกระจายออกช่อดอก เหลืองอลามพร้อมกันนะคะ ตอนนี้ยังออกไม่พร้อมกันก็เลย ยังไม่มีสีสัน ยังออกไม่พร้อมกันเท่าไหร่ออกนิดๆหน่อยๆ ทองนาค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  ไปจุ๊บ จุ๊บพี่แป้งล่ำหน่อยแล้ว จุ๊บพี่แป้งล่ำหน่อยแล้ว มาจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย เว้ย <laughs> จะกินแม้กระทั่งแมวเหรอโอ้เกินไปแล้วแป้งล่ำนี่จะกินแม้กระทั่งแมวนะลูกเอ้ย มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มีโชคมา มีโชคมาเร็วมาเร็ว มีโชคก็งามมาลูกมา ลูกสาวลูกชายแม่มนมีแต่คนหล่อคนสวยมาลูกมามาเร็ว ผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็หล่อนะลูกแม่มนนะคะ ของฝากมาอีกแล้วจ้า จากพี่โปโป้นะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ วันนี้เป็นอะไรเอ่ยนะคะ ลูกเขียวๆนะคะดูก่อนว่าเป็นอะไร โอ้โห ลูกพีชนะคะ เพิ่งเคยเห็นหน้าเห็นตาลูกพีชเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ นี่ลูกพีชเป็นแบบนี้นะคะหน้าตานะคะ พี่โปโป้ได้ชิมอะไรอร่อยอร่อยนะคะ ก็คิดถึงน้องๆเสมอนะคะ ก็ส่งมาให้ชิมด้วยนะคะ ก็น้องมนก็ยังไม่เคยกินนะคะ นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่กินลูกพีชนะคะ ก็ยังไม่เคยรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ กราบขอบพระคุณพี่โปโป้มากๆนะคะ ที่เมตตาน้องๆนะคะ ส่งของกินอร่อยๆมาให้เป็นประจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยนะคะ ของคนหรือของน้องๆนะคะ หมาแมว พี่โปโป้ก็ส่งมาให้ได้ น้องๆได้อิ่มท้องด้วยนะคะ คนก็อิ่มท้องนะคะ สัตว์ก็อิ่มท้องนะคะ ก็กราบขอบพระคุณพี่โปโป้นะคะ ขอให้พี่โปโป้มีความสุข มีความเจริญ สุขภาพดีแข็งแรง ร่ำรวยไม่เจ็บไม่จน ขอให้มีเหลือกินเหลือเจ็บเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะ ก็เดี๋ยวแบ่งไปให้พี่ลอมด้วยนะคะ ก็ครั้งแรกที่เคยชิมลูกพีชนะคะ เป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ยังไม่เคยชิมสักทีนะคะ
เอาถังนั้นเอาไว้เวลาเป็นแค่ไหน ที่ว่าไม่ให้มันจมมาช่วย
ไม่ให้คนจมหรือไม่ให้หอยจม <laughs> มันลึกขนาดนั้นเหรอคิง
น้ำใสด้วยนะเนี่ย
ฮะ อ๋อทำท่า
อะไรนะ
โอ้
เขาว่าอะไรนะมน
ทำท่า
ทำท่าคืออะไรอะ
ทำท่าซื่อๆนะ
อ๋อ
นะ แชมป์จับหอยเนี่ยใครก็สู้ช่างเทิดไม่ได้นะสงสัยจับทุกวันนะแชมป์จับหอยเนี่ย เห็นปะ
เช้าแรงเช้าแรง
เท่าไหร่
<laughs> พุ่นน่ะปูราชินีก็มี
อะไรอะ
ปูราชินีพุ่นน่ะตัวเบ้อเร่อเลยพุ่นน่ะโอ้
ทิ้งดูสิ
โอ้
ทำไมเขาเรียกปูราชินีอะ
มันเป็นไอ้ปูไอ้ราชินีที่พันพระราชทานไง พันพระราชินีให้เอามาปล่อย มาเลี้ยง เอาเถิดอยู่บนบกตัวนี้เอาอันนั้นไผ่สั่นคอยบ่ได้ใส่แว่นตาคอยเลยเอิ้น คอยเลยเอิ้นน้องคิง
อ๋อไม่ใช่คิงคิงอยู่นี่
โอ้ยเนาะ เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วบ่ได้ใส่แว่น
โอ้น้ำใสแจ๋วเลย
บ่าวบุญมาเลยครับเด้อ
พี่ได้ยินปลากระโดดดังทุกวันเลย ตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่มันมีปลาบึกอยู่
เหรอ
ใช่
น่าจะใช่ บาที่
เอาไปเลยเอาไปหลายๆต้นเอาไปไว้กินกับไอ้ขนมกินน้ำยา โอ้ป้าด กับอีบกับปูเป็นพุ่มเป็นพ่วง ปะโถ แล้วยังกินชิ่งปะเนี่ย เอาไปปิ้ง
ทิ้งดูหน่อย
ปลา ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย รู้ได้ไงว่าเป็นตัวผู้
เนี่ยตัวผู้ดูนี่เนี่ยดูตรงนี้เป็นตัวผู้เนี่ยแบบเนี้ยตัวผู้
โอ้เอานิ้วมานี่ <laughs> เอานิ้วมานี่
แต่ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยมันจะเป็น ยังไงวะเขาเรียกอะไรไม่รู้มันจะเป็น
เป็นท้องไม่มีอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เวลานั้นไข่จะอยู่ในนั้น
โอ้ โอ้ฮะ
ฮะ
เอานิ้วมือใส่กล้ามมัน
โอ้
ทำไมนะถ้าใส่แล้วเป็นยังไงตัวผู้เป็นยังไง
อืมอุดมสมบูรณ์ตัวใหญ่มาก
จะร้องแบบหนึ่ง
ตัวผู้จะร้องแบบหนึ่ง
ลายเนาะทางเธอเนี่ย
เอออุ้ยมันตัวใหญ่มากนะพี่รอมเนาะ
ใหญ่จริงๆมันอุดมสมบูรณ์ไง
เออ เออ
อาหารมันดีในเนี้ย
เอาไปปิ้งข้าวเหนียวกิ้มไปเอออุ้ยมะม่วงอันนี้ค่อย ถวายขาวนิยม ลืมพี่รอมดูมะขามหวาน
นี่กล้วยอะไรเนี่ยมน
ฮะ
กล้วยอะไรเนี่ย
กล้วยหอม
มันเริ่มจะแก่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใกล้แล้ว
มันจะต้น
มะขามหวานน้องมน
มันทำไมไม่ใหญ่อย่างนี้วะที่อื่นนะ
ฮะ
หรือว่าเป็นเพราะของสวนเจ้ามาเลเซียเหมือนเจ้าของ
อ๋อมันเป็นเฉพาะของหนู <laughs> มันเป็นเฉพาะสวนของหนูที่อื่นไม่มีแบบนี้
อันนี้เหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์นะแต่ว่าก็สวยแต่ว่าต้นกล้วยน้ำว้าเนี่ยสมบูรณ์
ฮะ โอ้โห แค่แต่เนื้อนะแค่แต่ว่าเนื้อทั้งนั้น
รู้ไม่หมายถึงต้นน่ะมันไม่ใหญ่เหมือนต้นน้ำว้าไงน้ำว้าอวบมากเลย
ใช่ มันลงลูกหมดลงเครือหมด้
โอ อันนี้เขาเรียกกล้วยหอมใช่ไหม
ใช่อร่อยมากนะพี่รอม
ดูนี่โอ้
คือเนื้อเขาอร่อยมากอ่ะ
เคยได้กินแล้วใช่ไหมได้ชิมแล้ว
ใช่คือเนื้อไม่ติดเปรี้ยวเลยเนื้อเหนียว
อ้าวนกมาทำรังอยู่ในนี้อีกแล้ว
นั่นแหละเวลาตัดเครือกล้วยต้องดูนกก่อน
นกทำรังอยู่
เพราะรอบที่แล้วตัดไปลูกมันยังแดงๆอยู่เลยสงสารมันมากเลย
อ้าวอันนั้นก็กล้วยอะไรเนี่ย
อันนั้นกล้วยไข่
ว่าแต่กล้วยไข่ที่นี่ลูกใหญ่นะ
ใหญ่มากมันสมบูรณ์แต่ต้นดูต้นมันเล็กๆเองนะ
อ่า อ่า
อืม เอาหน่อไม้ไปแกงไหม เอาหน่อไม้ไปแกงไหม เฮียเขามีหน่อไม้ด้วย
เอามันเลยแกงแล้วมั้งแบบนี้อะตายเลย ไปเอากิ่งไม้ไม่ใช่หน่อไม้กิ่งไม้อย่างเงี้ย
อาชัยบอกว่าเดี๋ยวโอ้นี่กินขึ้นแล้วเนี่ย
ฮะ
เนี่ยโตแล้วเนี่ย
เออเป็นกิ่งไปแล้วมันเลยหน่อไม้ไปแล้ว
อ่า ก็คือให้มันกอใหญ่กว่านี้นิดนึงแล้วก็ตัดข้างล่างให้หมดให้มันเหลือแต่ช่อข้างบนให้มันเป็นร่ม
อืม
ถ้าหน่อใหม่ขึ้นมาก็ตัดไปกินได้เลย
มันก็จะได้ไม่ต้องขยายมาก
ใช่
โอ้ไอ้สายอ้วนนะ ลงกินเลยไอ้สาย <laughs> นมเขาเรียกอะไรนะตั้งเป้าเหรอหรืออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ตุ่มตามแล้ว
เออ
พี่มะขามหวานเราจะได้ชิมแล้วเนี่ย
ไอ้ชายอย่างอ้วนเลยนะ
จะไม่อ้วนได้ไงพี่โปโป้บำรุงดีขนาดนั้น พออันนี้หมดอันนั้นมาอันนี้หมดอันนั้นหมดอันนี้มา พี่โปโป้อ่ะมีความผิดนะพี่โปโป้อ่ะ
เอาอันนี้มะขามออกมะขามร้านขามหวานนะ
ขามหวานพันธุ์สีทองสีทองหรือสีชมพูไม่รู้จำไม่ได้ละ
นี่ที่จริงมันเดินมาจากบ้านพี่มันก็ไม่ลำบากนะ
เออ <laughs> ไม่ลำบาก
นี่เนี่ย กล้องเจ้ามาถึงนี่ไหม
ถึง
โอ้โหก็รู้เลยที่ว่าใครเอาอะ
เออ ดูดิลูกมัน ว่าอยากชิมจังเลยอ่ะ
ก็ชิมดินะ
เนาะ
เออ
โอ้เสียดาย
แม่ ลองชิมดูสิ
ดูดิ นี่ มันอร่อยนะพี่รอมเนาะ
เคยลองดูไหมแบบเอาเล็บขูดขูดเอาว่าอันไหนแก่ไม่แก่
เอาชิมดูคนละครึ่ง
ไม่เอากลัวเปรี้ยวอ่ะ
ไม่เปรี้ยวมะขามหวาน
อือหือ
อร่อยอ่ะ
ไม่เปรี้ยวได้ยังไงอ่ะ
<laughs>
มันไม่หวานแล้วมันยังไม่สุกอ่ะ
อร่อย อร่อย อือหือใช่ไหมอร่อยอย่างเงี้ย
อือหือทำให้กินหน้าตาเฉย
คือถ้า จิ้มพริกเกลือนี่แบบอื้อหือ
อืมถ้าไม่งั้นนะพอว่าอยู่ถ้ากินแบบเนี้ย
สุดยอด อืม คือเนื้อมันไม่แข็งอ่ะ
พี่ถึงไม่ค่อยอยากกินมะขามมันเปรี้ยว
จะได้รู้ว่า
อือหือกินไม่ไหวอ่ะ
ข้าวไม่รู้ครับ
ไป อือหือ
เดี๋ยว พักเนี้ย มี FC ทักมา ทางไลน์เยอะ ทำไม พี่ดำน้องมนไม่ค่อยคุยกันเลย ไม่เห็นไปมาหาสู่เลย
อืม
คือตอนนี้อยากอธิบายมา
เดี๋ยวพี่อธิบายของพี่ก็มีพี่บอกว่าเขานี่เขาบอกว่าทำไมไม่เห็นไอ้ชายกับสาวมนทำคลิปพี่ก็บอกว่าเขาทำคลิปทุกวันแต่บางทีก็ทำคลิปเกี่ยวกับโซเชียลเพราะว่ามันต้องหาเงินก่อนแล้วบางทีของไอ้มนก็ยังมีที่ว่าทำสวนบ้างช่องแป้งล่ำ
น้องมน ใช่ ใช่ ใช่วัน
แล้วก็บางทีพี่เองพี่ก็ร่างกายไม่ดีที่แดดมันร้อน
ละครั้งวันละคลิป อืมใช่
แดดมันร้อนก็ไม่ได้เดินไปบางทีไปปุ๊บก็ไปคุยกันมันก็ ไอ้มนก็จะไม่ได้งานเพราะว่าของไอ้มนมันต้องอัดคลิปใช่ไหมล่ะ
ใช่อัดทั้งวันเลย
เพราะว่าถ้าใช้เสียงปุ๊บมันจะเข้าไปในนั้น
ใช่
มีเคยมีบอกว่าทำไมเขาอยากให้ไปถ่ายพวกถุงทองแป้งร่ำตอนนั้นมนยังไม่มีครัวตรงนี้ใช่ไหมพี่บอกว่าไปปุ๊บคือมันก็ต้องเห่าพอเห่าปุ๊บมันจะมาเข้าเครื่องอัดอีกไงก็เลยไม่ได้ไป พี่ก็จะบอกว่าแต่ก็เหมือนเดิม
แล้วที่สำคัญช่วงนี้มันก็ มันหญ้าเยอะช่วงฝนตกชุ่มๆเนี่ย
อืม
มันมีพยาธิมีเห็บเยอะ
ใครมาส่งของอะไรไม่รู้เนี่ย มาส่งของเอ็กเพรสด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง คือช่วงนี้มันเป็น ฤดูฝนก็คือฝนตกปุ๊บดินมันจะชุ่มใช่ไหมหญ้ามันขึ้นเยอะ
อืม
แล้วทีเนี้ย เห็บหมัดอ่ะมันเยอะ
อืม
มันไม่ปลอดภัยสำหรับน้องหมาที่จะออกมาวิ่งเล่นได้ หนูก็ไม่ค่อยถ่ายอย่าว่าแต่พี่เลยหนูยังไม่ค่อยถ่ายเลยเพราะว่ามันเอาน้องออกมาวิ่งเล่นไม่ค่อยได้
อืม
มันแฉะแล้วน้องจะติดเชื้อโรคได้ง่าย
อืมอืม
นั่นแหละ ส่วนแป้งร่ำก็นานๆออกมากินหญ้าที เพราะว่าออกมาบ่อยไม่ได้
อืม
ลำไยหนูพังหมด
<laughs>
<laughs> ต้นลำไยหนูหักหมด
อีกหน่อยพี่ก็จะอุ่นใจแล้วว่าแป้งร่ำน่ะคงจะเดินเข้าไปในบ้านพี่ไม่ได้
อืม <laughs> ไม่ได้แล้ว พี่รู้ไหมมันโผล่มาหลังบ้านตรงเนี้ย
<laughs> อ่า
มะละกอหนูต้นนึงอ่ะ ไปกองอยู่ที่พื้น3-4ลูก
ไม่เหลือ พี่เห็นแล้วกินแม้กระทั่งพวกอะไรนะข้าวเหนียวที่แช่ไว้
เออ กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
เออเออ
นั่นแหละ นี่คือนิสัยแป้งร่ำก็เลยไม่ค่อยได้ปล่อยออกมา น้องมนต์ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเหมือนกัน
แต่จริงๆอะการที่แบบเราไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่มันไม่ใช่ว่าอะไรหรอกมันก็เหมือนเดิมนี่แหละเพียงแต่แบบว่า
ใช่ ส่องดูกันทุกวัน
ต่างแต่ว่าก็ชะเง้อดูพี่ก็จะมองดูหน้าต่างมองดูประมาณแต่แบบพวกไอ้มนก็จะชะเง้อดูเหมือนกัน
หนูก็ดูทุกวัน ตื่นเช้ามาหนูก็ดูยังอยู่ไหม
แต่ เออพอว่าค่ำลงปุ๊บก็มีแสงไฟอะไรประมาณนี้
เออ ก่อนนอนหนูก็ดูยังอยู่ไหม
บางทีอาจจะได้ยินเสียงแอดลอมไลฟ์สดตอนเช้าก็จะรู้อ๋อยังอยู่อะไรประมาณนั้นน่ะ
เออ ใช่ ใช่ก็หนูก็ดูไลฟ์สดประจำแต่หนูไม่ได้เข้าไปทักทาย
แต่เสียงไอ้มนต์น่ะอาจจะไม่ค่อยได้ยินแต่เสียงไอ้ชัยบางทีจะได้ยินไอ้ชัยเขาจะพูดอะไรของเขาเรียกไอ้มนต์มั่งเรียกลูกเขามั่งฮะ
ใช่ ใช่ อ้าว ไม่เอามันก็มา
อ๋อมาเก็บเงินไหมคะ โอ้ งั้นคลิปนี้ฝากไว้ที่นี้นะคะ FC เพราะว่าเดี๋ยวพัสดุมามีเก็บเงินปลายทางด้วย
บอก FC น้องมนต์กับไอ้ชัยทำวันละ10คลิปเลยนะ แต่ทำไม
เหรอ
FC บอกว่าไม่เห็นคลิปเด้ง
ใช่ใช่ FC ชอบบอกพี่แบบนี้แต่พี่ก็จะบอกเขาทุกทีว่า
ต้องกดเข้าไปดู อืม
มีคนดูเขาเยอะด้วยของไอ้ชัยมีคนดูเยอะ
จ้า จ้า
เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่รู้เป็นของไอ้ชัยก็ได้เพราะว่าเขาเห็นเป็นแบบเกี่ยวกับโซเชียลอะไรประมาณนั้นน่ะ
เป็นข่าวตามกระแส
ใช่ใช่ก็คือว่าไม่เห็นเป็นบ้านสวนหรืออะไรเขาคงคิดว่าไม่ใช่
เออ นานๆจะถ่ายบ้านสวนที เพราะว่าสุขภาพไม่ดี
คงเด้งนั่นแหละคงเด้งนั่นแหละแต่แบบเขาไม่รู้ว่าเป็นของไอ้ชัยแต่พี่ก็จะบอกว่า
ใช่ ใช่
เออ มันเป็นอะไรที่แบบ ของเขาทางโน้นแล้วมีคนดูเยอะแต่ไม่งั้นต้องกดไปที่
ใช่
YouTube กดไปที่ช่องแล้วก็ลองไปดูแล้วก็ไล่ดูมันก็จะมีที่ว่าของเขามันเป็นคลิปเลยอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ก็ฝาก FC นะคะไม่มีอะไรเหมือนเดิม
ก็วันๆก็คือถ้าทำคลิปอยู่ในบ้านเนี่ยจะไม่ได้คุยอะไรกับใคร น้องมนต์กับแอดชัยยังไม่คุยกันเลย เพราะว่าต่างคนต่างทำคลิป
ใช่ อ่า โอเค ก็ฝาก FC เป็นกำลังใจพวกเราทั้งสามคนด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า ทำไมกล้วยมันดกจังเลยออกตั้งหลายเครือพร้อมกันเลยเนี่ย
เออ
ฮะ ไหน
ถ้ากล้วยหน้าฝนมันสิมีหลายหวี
อ๋อ ถ้าหน้าฝนมันจะออกเยอะ โอ้ยปีโน้นอ่ะก็ออกเยอะ ออกใหญ่เลยนะปีฝั่งบ้านพี่รอมนั่นน่ะ
หน่วยก็ใหญ่พร้อม ถ้าหน้าแล้งหน่วยมันสิน้อย
อืม อ๋อ มันพอน้ำใช่ไหม กล้วยมันพอน้ำถ้าหน้าแล้งมันจะ ปีมันจะเล็ก
ถ้าหน้าแล้งมันจะอึดจะอยาก
โอ้ แต่ เสียใจสวนข่อยบืดน้ำ
แม่นเนี่ยมันมีความไหลบริวารน้ำคลองเต็มเลย
บ่อึดน้ำก็หน่วยก็บ่ใหญ่
มันเป็นสั้นบ่
มันบ่เย็น
โอ้มันบ่เย็น
มีฝนตกล่างหมากมัน
โอ้
น้ำฝนสิหน่วยใหญ่
อุ้ยบงหวานออกหน่อแล้ว
ยามแรงมากกับบ่ได้กิน
ตี
ย่างไปหันมี
อันนี้บงหวาน อันนี้มันเป็นแขนงนะเนี่ย มันเป็นแขนงบงหวาน แต่มันไม่มีมันไม่ออกหน่อเนาะมันออกแต่แขนงเนาะ อันนี้หน่อเดียวเนี่ย หักยอดมันมาชิมดูก่อนยอดแขนงมัน อึ๊บเนี่ย ชิมดู หวานจริงๆหวานจริงๆ หวานจริงอะ
อิหยัง
หน่อไม้ หวาน หวาน
ไม่หยังเลย
ก็หวานไง
หวานก็ดีมันต้องไปซื้อน้ำตาลตัว ไผ่หวานไปใส่แทนน้ำตาลตัว
อันเคยเห็นแต่ อาหารป่าบ่
อาหารป่าแบบไหน
สิซับคนไปเป็นอาหารป่ามื้อนี้
ไม่ได้กินดอก เป็นพุ่มมานี่ โอ้อันนี้ก็เกิดแล้วเว้ยว่าจะบ่เกิดบ่เกิดแค่เกิดต้นนี้
ฮะ อันนี้ก็บงหวานนะเนี่ย
บ่
เอออันนี้ก็บงหวาน
นี่อ๋อ
บงหวาน
ให้มันเป็นอันนั้นออก
กี่โมงแล้วไหนไปอาบน้ำพาแมวไปทำหมัน
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ๊ะต้นนี้เหมือนมันจะตายวะ
ฮะ
ต้นนี้เหมือนมันจะตายเนี่ย
ใช่เดี๋ยวต้นเดียวแหละเป็นไรไม่รู้มีมดเต็มรังมันเลย
โอ้ มดเจาะรากมัน
เดี๋ยวเอาปูนขาวมาลงพรุ่งนี้ ปูนขาวมีอยู่เอาปูนขาวมาลงมัน
มดเจาะราก
พวนแล้วเอาปูนขาวมาลงแล้วก็ไอ้ฟูรดานไอ้ป้องกันมดอ่ะ
ไม่พรุ่งนี้แกบอกยังมาไม่ได้แกยังไม่ว่างวันมะรืนจะขี่มอไซค์มาบอกแล้วเออ
เหรอ เดี๋ยวเอาปูนขาวมาลงไว้ก่อนก็ได้เนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยทำทีเดียว
เพียงหวาน
มันสุกมันหวานแต่ว่าหน่วยดิบมันเปรี้ยว
อ๋อเหรอ เนี่ยใบมันเริ่มเหลืองใบมันขาดน้ำแล้วมาเฟือง มันขาดน้ำแล้วแม่นโลด
ก็ฝนไม่ตก7 วันเนาะ เหลืองทุกต้นนะเพราะฝนไม่ตกมัน7 วันอ่ะ
อุ้ย
ส้มโอ
ทุกเตะบ่เห็นหรอ
โอ้
มันบังไว้ดีเนี่ยกูฟันมีดยัง3
มีดโดนยังอ่ะ
ลูกเคียงกันอังลองอยู่ไรเมล็ด2 ลูก 3ลูกแตก
ต้องดึงออกเนี่ยอย่าต้องดึงออกดึงให้รากมันออกเลย
ก็คิดว่ามันยังไม่มีลูกไงก็เลยจะฟันไว้ก่อน
อันนี้ไร้เมล็ดบ่
ไรเมล็ด
ต้นโน้นก็ไร้เมล็ดนะ ต้นเล็กๆที่ย้ายมาน่ะ ที่เขาแถมมาน่ะอุ้ยมันเป็นหลายลูกอยู่นะ
นี่ไงนี่อีก2 ลูกนี่
อุ้ยดกอยู่นะเนี่ย นะ
ไม่เห็นเลย2 ลูกนี่ นี่อันนี้ก็เริ่มแตกแล้วที่ว่าหม้อไอ้ปวกกินใบมันอ่ะมันเริ่มโตแล้วเนี่ย ที่ว่าไอ้ด้วงกินเจาะต้นมันตอนนั้นอ่ะต้นเนี้ย รักษาจนฟื้นแล้ว เอายานั้นกรอกลงในตรงรูมันเลยเหรอ ยาฆ่ามอด นั่น เนี่ยทีนี้มันแห้งกำลังฟื้นเห็นไหม
ตอนดิบมันเปรี้ยวแต่ตอนสุกมันหวาน อุ้ยผักชีใบเลื่อยดูดิ <laughs> อยู่ยงคงกระพันจริงๆอ่ะ
ต้นไผ่ต้นนี้มันที่แทงขึ้นอย่างเงี้ยต้นใหม่ที่มันแทงขึ้นอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
ต้นใหม่ที่มันแทงขึ้นสูงเนี่ย
หน่อมันไง
หน่อเขาไม่สูงขนาดนี้
ตอนดิบมันเปรี้ยวนะคะแต่ตอนสุกมันหวานมะเฟือง ปลูกไว้กินเมี่ยง
นี่หน่อหนึ่งเขาขายบริขาย500 บาท
<laughs> อุ้ยหญ้าคานี่มันคมมากเลยเนาะ คือดึงไม่ได้เลยมันคมนะหญ้าคาเนี่ย มันไม่เหมือนหญ้าอย่างอื่น หงำต้นส้มโอน้องมน พรุ่งนี้เอ้ยมะรืนนี่แหละเดี๋ยวให้เขามาทำความสะอาด พรวนดินนะคะ ถอนหญ้าพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ย ก็ให้ ชาวบ้านนะคะบ้านครูสคามมาช่วยทำ2 วัน โอ้โหทำไมข่ามันสวยขนาดเนี้ย สวยมากเลยต้นข่าเมื่อก่อนต้นขิงขิงเล็กๆไม่ยอมโตตอนนี้สวยมากเลย สูงมาก หงำต้นมะพร้าวเลยเนี่ย ต้นข่าหงำต้นมะพร้าวเลย อันนี้ ต้นดอกแคฝรั่งนะคะ ดอกแคฝรั่งสีม่วง เนี่ยโตแล้วโตไวมากเลย รอชมดอกสวยๆ มะพร้าวต้นนี้ก็ไม่ยอมโต ทั้งๆที่อยู่ริมฝั่งคลองเนี่ยไม่เคยขาดน้ำเลยเนี่ยดินมันแน่นเกินมันก็ไม่โต นี่ก็ส้มโอทองดี อะไรนะทองอะไรนะ ขาวน้ำผึ้ง ขาวน้ำผึ้ง พันขาวน้ำผึ้ง ทีมช่างเทิดก็มา เร่งนะคะทำรั้วบ้านให้พี่ล้อม อบอ้าวเหมือนฝนจะตกเลย อ้าวมีโชคมาได้ไงลูกปะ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  ปะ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  อุ้ยเนาะ ลูกกระแลนน้ำก้น
มะม่วงต้นนี้ออกลูกแล้ววะ
ไหน
ออกไม่ออกดอกอ่อนล่ะมันจะออกอยู่
<laughs> งึดไหลออกลูก
ออกแล้วนี่เด้เกือบไหมมันเนี่ย
เออ
โอ้ยไม่ได้นะแต่งอันนี้ก่อน จริงอันนี้มันอันนั้น
ไปแม่พากลับบ้านปะมาเร็วมาเร็ว มา ฝาก FC ทั่วโลกเป็นกำลังใจด้วยนะคะช่องแป้งร่ำเจาะกระแสข่าวดังค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะ และติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาเข้ามารับชมค่ะกับสวัสดีค่ะ
แต่ง
เดี๋ยว จะพาแม่พลอยไปทำหมันนะคะนัดคุณหมอนัดไว้วันนี้นะคะ